True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณ 2 The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve UHD TV กติกา 60 วิพิชิตแสน Tag Team โดยผู้แข่งขันจะต้องเลือกพิธีกรมาช่วยเล่นเกมให้สำเร็จภายในเวลา 60 วินาที จากนั้นสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ก่อนที่ประตูจะปิด หากชนะครบ 10 เกมก็รับของรางวัลสะสมทั้งหมด พร้อมแจ็คพอตอีก 100,000 บาท จากครั้งที่แล้วเกมการ tag team ก็เหลือเพียงคู่ของหนุ่มสันและคุณโกติเท่านั้นนะครับ ซึ่งของรางวัลสะสมตอนนี้ก็มีไอเทมเพิ่มตัวช่วย ทองคำ1สลึง แท็บเล็ต เงินรางวัล 5,000 บาท สมาร์ทโฟน สกูตเตอร์ไฟฟ้า และไมโครเวฟ เดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นกันต่อว่าหนุ่มซันเนี่ยจะ tag team ผ่านเกมที่เหลือ เพื่อคว้าแจ็คพอต100,000 กลับไปได้หรือไม่ครับ
อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วพี่โก้
เป็นที่ปรึกษากันก่อนนะครับไอเทมเรามีเป็นตัวช่วยเป็นคนเราไม่รู้ด้วยว่าใครมันจะมาเป็นตัวช่วยหรือเป็นตัว
ค่ะ
ไม่แต่คนที่ช่วยนี่เขามาช่วยจริงๆใช่ไหมไม่ได้ช่วยแบบขัดขวางเราใช่ไหมพี่
ถ่วงเราก็ไม่รู้ ช่วย
ไม่ใช่
ถ้าใคร
ช่วยจริง
ช่วย
ช่วยจริงๆ
ช่วยจริงช่วยจริง
เขาจะตั้งใจช่วยซัน
หรือว่าจะเก็บไว้ก่อน
คือ เขาจะตั้งใจช่วยซันเลยไม่แบบว่าจะไม่มาทำปัญหาเลยแต่เขาเดินอย่างนี้
โอ้ตายแล้วตายแล้วจริงไหมนะ แล้วแต่ซันแล้วแต่ซัน
เขาเดินอย่างนี้ซันให้เขาช่วยไหม
จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ หรือว่าถ้าพี่ว่าผ่านเกม6เหลืออีก3แล้วแต่พี่ไม่ขอออกความคิดเห็น
อยู่ที่ซัน
ครับผมโอเค
ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้หรือไม่ใช้
ใช้ดีกว่าครับ
เพราะฉะนั้น
เจอโดนแน่
เกมนี้นะครับ ใช้ตัวช่วย
ของใหญ่ๆมันยกยังไงนะ ของใหญ่ๆมันยกยังไงนะ
พี่ว่าตอนเนี้ยมันเหลือเกมที่ตัดกำลังใหญ่ๆเกมเดียวภาวนาว่าอย่าเจอเกมนั้น
อย่าแรนดอมเจอ
นะเพราะฉะนั้นจะได้เกมอะไรพร้อมกับไอเทมนะครับ
ชัวร์
ไปที่ The Random ครับ
โลโก้ยักษ์
โลโก้ยักษ์เปล่า ไม่นะ
มันคือต่อเลโก้ใช่ไหม
ไม่นะ ไม่นะ
กำแพงพิฆาต
เฮ้ย
คืออะไรอันนี้เกมใหม่
เกมกำแพงพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันพังกำแพงที่ขวางอยู่แล้วเข้าห้องสมบัติให้ได้ภายในเวลา 60 วินาทีนั่นเองครับ
กำแพงพิฆาต
กำแพงพิฆาตเอาละครับแต่เดี๋ยวก่อน
ยังไงพี่โก
คุณยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณซัน
ข้อเสนอของคุณ
แน่นอนในเมื่อคุณได้ไอเทมแล้วคุณใช้ไอเทมในข้อนี้
ครับ
เราจะมาดูกันว่าไอเทมตัวช่วยของคุณจะเป็นอะไรและ
สุดยอดมากเลยจอร์จ
โอ้แน่นอนซาร่า
น้องโน้ตเชิญยิ้ม
ชะถุย และตัวช่วยของคุณซันในเกมนี้นั่นก็คือเขาสามคนผู้นี้นี่เอง
สองคนแล้วเลือก หนึ่งคนเหรอ อ๋อ นี่ด้วยเหรอ ซัน ไปอยู่ตรงนั้นทำไม มานี่
ผมลากลับบ้านเลยได้ไหมพี่
ทำไมอ่ะ
กลัวเอาแม่เขามาทรมานนะเด็
อ๋อเหรอ ไม่ทรมานหรอก
คนซ้ายไงคนขวานี่ไง
ไม่ทรมานหรอกแต่ระวังให้ดีเวลาโยกย้ายของเดี๋ยวฟันปลอมจะเฉาะกล่อง
รบกวนนะช่วยนี่เขาเรียกอะไรเอาธูปมาจุดนะ
ทำไมพี่
แล้วก็เอาขนมนมเนย
ยังไง
บูชาวันนี้ดีกว่า
เขาเป็นใคร
อันนี้เป็นอาแมกอาอึ้มนะครับผม แต่ว่าซัน
ผู้ชายอกสามศอก
เรามีผู้ชายหนึ่งคน เราต้องให้
เขาเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ใช่
ผู้ชายเขายังมี อยู่
ยังมีกินข้าวเป็นคำอยู่
ยัง กินข้าวเป็นคำอยู่
นะครับน้องซันครับน้องซันต้องเลือกครับ สามคนนี้ถ้าเลือกสองคนแรกตบ
ผมก็ต้องตบตัวเองเหมือนกัน ผมขอเลือกคนที่ 3ครับ
เดี๋ยว เรื่องคนที่สามนะโอเค
ครับ
สองคนขอบคุณมากครับ
ว่าแล้วไอ้
พี่โก้บอกว่าถ้าซันเลือกสองคนแรกพี่โก้จะตบมันใช่ไหมสองคนแรกบอกว่าถ้าเลือกก็จะตบ
ครับ นี่
นี่นะบอกได้เลยว่า
มันเป็นใจอ่ะ
คุณผู้ชม ขอพูดตรงนี้หนึ่งอันนี้เป็นทีมงาน
เป็นทีมงานครีเอทีฟ
ซึ่งปกติเนี่ยนางก็ไม่ค่อยมาบีบเท่าไหร่แต่เทปนี้เป็นคุณซันกับคุณบอล มาจับนู่นจับนี่ผมคือจับตลอดทั้งรายการใจ
แล้วปกติแล้วเนี่ยถ้าเราถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยเขาจะต้องตะโกนพอถ้าเป็นคนอื่นพอ พอพอเป็นซันกับพี่บอลไปต่อ ไปต่อคืออะไรคุณชื่ออะไรคะคุณ
แรปเตอร์ค่ะ
อะไรนะ
แรปเตอร์
แรปเตอร์หน้าตาหน้าพาไปรับมีด
แรปเตอร์
โอ้ ใจเย็น
ใจเย็นค่ะ
เอาละครับ คุณมีตัวช่วยรวมถึงพี่ด้วย
ครับ
นะครับพร้อมเวลา 60วินาทีถ้าพร้อมแล้วไปที่จุดสตาร์ทครับ
3 คน พาเมียคุณไปด้วย
ไป ลุย
มา
เอาเมียคุณไปด้วยค่ะ เฮ้ย คุณซันและภรรยาพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมมากครับ
เฮ้ยดูเว้ย
พร้อม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอเคว่า
นี่ขนาดแมนแล้วนะเฮ้ยสวย
อันนี้
ถอยหน่อย
เป็นแค่การแสดงจริงๆเขาเป็นเพื่อนผมตั้งแต่เด็กเตะบอลด้วยกันอยู่
การแสดงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเลิกกันเตะบอลกันเว้ย
เตะบอลงานพี่
เตะบอลเป็นแมนคุณซัน
รัชดาต่อรัชดา
รัชดาเขาไม่ไปหรอก
ต่อเข้าไป
เขาไปอตก
อตกปิดไปแล้ว
โอเคพร้อมไหมคุณซัน
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็กทีม
Tag
ได้นะพลังมา มา
เอาออกไป
โอ้โห
เออ
โอ้
ระวัง
เอาไป
เออ
ดึงมา
โอเค
เยอะแยะเวลาเยอะแยะ
เออ ซันเวลา40 วินาที
โอ้
เวลาเหลือเยอะมาก
อาจารย์ มาลองหน้าก่อนมาลองหน้าก่อน
เวลาเหลือเยอะมาก
ลองหน้าก่อน40 วินาที30ไป
ทำไงวะพี่โก้
ไถอะให้ตรงเส้นให้เลขตรงเส้นดิ
เวลาเหลืออีก20
โอ้โหระวังระวัง
เวลาเหลือ20 วิสั้น20 วิ
ไม่ได้เลย
15 วิ15 วิ
ไม่เป็นไรได้อยู่
สามใกล้แล้ว
10 วิ
ไปเถอะ
10 วิ10 วิ
เย็น
โอเค
ไป โอเค
ถือว่าเกมนี้หนุ่มซันเนี่ยเลือกใช้ไอเทมเพิ่มตัวช่วยได้ถูกเกมเลยนะจ๊ะ เพราะการมีผู้ช่วยสุดน่ารักเลยทำให้พังกำแพงได้ง่ายขึ้น จากนั้นเนี่ยก็เข้าไปเอาตู้เย็นมาไว้ที่หน้าประตู แล้วลองหมุนตู้ทอง แต่ไม่ออกสุดท้ายเลยต้องเอาตู้เย็นออกมาแทนละครับ
ครับ
จะไม่ให้ของขวัญภรรยาหน่อยเหรอภรรยาอุตส่าห์ช่วยเต็มที่เลย
จุ๊บจุ๊บเลย
หอมแก้มหอมแก้มหน่อยหอมแก้ม
มานี่ก่อนอุ้ยอย่าพึ่งสิคะมีของขวัญให้ค่ะ
ตรงนี้เลยตรงนี้
ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถมเตะบอลด้วยกันมา
ใช่
ได้ช่วยผมด้วยหอมแก้มที
ใช่
เฮ้ยตายแล้ว นี่ใช่ไหมเป็นที่มาของเพื่อน
สุดยอดมาก
อุ้ยหน้าตาเหมือนไม่ค่อยพอใจอ่ะอ่ะให้หอมคืนแล้วกัน
โอเคจะได้เท่าๆกัน
หายกันจะได้หายกันอ่ะ
หายกันไม่งั้นเดี๋ยวติดหนี้เขา
หอมคืนหอมคืน
พี่บอล
ดีไหม
ผมเป็นน้องพี่นะพี่
โอเค
นี่ไม่เท่าไหร่ดีอ่ะเอาอีกเอาอีกพอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้ยพี่เปิ้ลน่าจะให้สัญญาณหน่อยจะได้โป๊ะดีเลย
อันนี้นี่ เดี๋ยวลอง พื้นนี่นะเก็บไป2 เดือนนะ
โอ้โห
ไม่ลบหน้าเลย
ไม่ล้างนะ
ขูดแล้วเก็บไว้อ่ะขอบคุณคุณ
แรปเตอร์
เลปเตอ
ขอบคุณครับ
ขอบมากครับแรปเตอร์
ร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่งมากเก่งมาก
เฮ้ยเขาทำเร็วเหมือนกันนะพี่โก้ก็เร็ว
เขาช่วยสุดตัวเลยเมื่อกี้เหมือนเขาจะมา
ใช่ เฮ้ย มันไม่มีอะไรที่จะเขาเรียกอะไรบอลอยู่นี่ถูกแล้ว มันไม่มีอะไรที่จะกีดขวางเส้นทางของการไปหยิบเงินแสนสำหรับซันแล้ว
อีก 4 เกมเอง
อีก4เอง พี่ว่าซันไหนๆก็สุดแล้ว
ครับ
อีกสักเกมถ้าจะหยุดก็ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
ซันไม่อยากรีบกลับไปดูบอลเหรอ
อยากรีบเหมือนกันครับ
และ
ซัน
ซัน
อ่ะพี่ถามซันตรงนี้เลย
มันเยอะมากเลยนะที่ได้น่ะ
คุณจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้คะ
อะไรดิ
ไงเอาไง
แล้วแต่
ไม่ต้องคิดเยอะแล้วแต่ไม่กดดัน
พอแค่นี้ครับ
โอเค
เยี่ยม โอเค
เหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะ
โอเค
ถือว่าฉลาดถือว่าฉลาดเพราะ
เดี๋ยวแล้วซัน
ถือว่าโอเค
ว่ามันได้ไป8 อย่างแล้วอ่ะ
อุ้ยมันได้เยอะมาก
ไม่ผมรู้สึกว่าตัวช่วยผมหมดต่อไปนี่ต้องเอโลโก้ยักษ์แน่ๆเลย คุณหลอกผมไม่ได้หรอกครับ
ซันบอกทีมงานไม่ได้ ครั้งที่แล้ว จบแค่เกมที่ 5วันนี้ได้ไป6เกมรวมถึงของพี่ชายที่ได้ไปอีก
เกมที่4ด้วย 2 เกม
นะฮะสิ่งที่คุณซันจะได้ไปนะครับผมก็มีสร้อยคอทองคำหนัก1 สลึงแท็บเล็ตเงินสด 5,000 บาท สมาร์ทโฟนตู้เย็น 6 คิวนะครับแล้วก็สกูตเตอร์ไฟฟ้าไมโครเวฟทั้งหมดคุณซันรับไปเลย
พี่บอลนะ
ฮะ
อย่าถามเลย
คุณบอลไหนๆก็มารายการแล้วจะไม่ได้อะไรกลับไปก็จะ
น่าเกลียด
คุณบอลครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แค่นี้
ใช่
แต่ว่าพี่บอลพูดเล่นเรามีของให้เขาจริงๆยายเมียงกับยายแมน2 คน
ขอสลักสิทธิ์ไม่เอาครับไม่เป็นไร
เอาเป็นเพื่อนแม่
เอาไปดูแลต่อเลย
เอาไปต้มแป๊บเดียวนะเนื้อยุ่ยแล้วนะ ต้มแป๊บเดียวเลย
เอาวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณบอลและคุณซันมากๆนะครับที่ให้เกียรติรายการเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอล
ขอบคุณครับ
ถือว่าการกลับมาในครั้งนี้หนุ่มซันทำสำเร็จและรับของรางวัลกลับไปเยอะเลยทีเดียว ทั้งทองคำ1 สลึง แท็บเล็ตเงินรางวัล 5,000 บาท สมาร์ทโฟน ตู้เย็น 6.8 คิว สกูตเตอร์ไฟฟ้าและไมโครเวฟครับ
ถ้าพร้อมแล้วผู้แข่งขันคู่ต่อไปเชิญเลย
สวัสดีค่ะ
แท็กทีมคู่ต่อไปหนุ่มใจละลายแน่นอนเมื่อสองนักแสดงสาวเกรซกาญจน์เกล้าและมะนาวสอนศิลป์ต้องมา battle กันบนเวทีแห่งนี้ การแข่งขันจะแซ่บจี๊ดขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
เกรซกาญจน์เกล้าและมะนาวสอนศิลป์
เย้ ตบมือเลย ครับวันนี้เรา ยินดีมาก
อ้าวอยู่ดีๆ ทุกคนก็เงียบแบบนี้ คงต้องมีอะไรเกิดขึ้นที่ด้านล่างเวทีแน่ๆแหละครับ คุณผู้ชม
ตัวกลางน่ากลัวมากเลยอะ
อะไรนะ
ตัวกลางน่ากลัว
โถที่แท้ก็บรรดาแฟนคลับเองล่ะครับ
เขาเนี่ยสโลแกนเขา
ยังไง
ไม่หล่อแต่คลาสสิก
โอ้โห คลาสสิกมาก
และนี่คือมะนาวและเกรซ
เฮ้ย เคยมา
อยู่ในความสงบก่อนนะคะก่อนจะใช้แก๊สน้ำตานะคะ เดี๋ยวต้องใช้แก๊สน้ำตา
เคยมารายการเราไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะนี่ครั้งแรก
อ๋อเหรอ
ไม่เคยมาเลย
อยากจะได้กำลังใจจากคนดูขอพูดขอได้เลยนะครับพูด
ก็เป็นกำลังใจให้เกสด้วยนะคะ วันนี้เกสกับมะนาวก็ตั้งใจมากๆเป็นกำลังใจให้ด้วย
มะนาว มะนาวถ้ามะนาวหลุดไปอ่ะมะนาวโดนฉีกเป็นชิ้นๆเลยนะ
นี่ คือสภาพไม่ออกคิดว่าเราโยนขนมปังไปสักปอนด์หนึ่งไปในหน้าวัดในบ่อปลาสวายอ่ะ
ละ
ลายหายไปในพริบตา
หายไปพริบตา
แล้วมะนาววันนี้มะนาวตั้งใจเต็มที่ไหม
ตั้งใจเต็มที่ค่ะดูชุดซะก่อน
ชุด
ว่า พูดอะไรเขาก็เห็นด้วย
เขาเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเป็นแฟนคลับมะนาวกับเกรซโดยตรงเลย
เป็นแฟนคลับติดตามผลงาน
คืออยากจะมานั่งดูแบบ ringside
แต่ไม่ใช่
อะไรนะอะไรนะ โอเคโอเคชอบ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะนั่งดูแบบ ringside เราก็จะทำรายการกันแบบ ringside เกรซกับมะนาวอาจจะเป็นของใหม่ เอาแบบของเก่าก่อนหลานสาวนะแนะนำยืนทำรายการ60 วิพิชิตแสน
ได้ค่ะ
นี่ตรงนี้เลยนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการ60 วิพิชิตแสน
นี่คืออะไรอ่ะเขาได้ค่าตัวเท่าไหร่อ่ะเขาได้หรือเปล่าทีมงานได้ให้เขาหรือเปล่า
ไอ้ค่าตัวไม่ได้หรอกมันได้อาหารตา แหมอุตส่าห์ให้หลานสาวล่อนอยู่ข้างหน้าไม่ชอบเลย
มันก็ทำชัดเจนเกินไปโอ้โห
มีไว้ในใจไหมครับว่าอยากได้อะไร
เคยดูรายการเรามาก่อนไหมเคยไหมแป๊บๆไหม
เคยดูนะคะ
ของรางวัลเราเยอะมากเลยนะเป็นห้องเลยนะ
เห็นบางคนแบบแบกตู้เย็นงี้แบกได้หรอ
ถึงเวลาอย่างนั้นแล้วมะนาวตัวเล็กๆแบบนี้ก็จะแบกตู้เย็นได้
ใช่กะว่าอย่างนั้นค่ะ
อยากได้ตู้เย็นกลับบ้าน
กะว่าถ้ายกไหวนะคะถ้ายกไม่ไหวจริงอาจจะเอาทองอะไรอย่างงี้
โอ้โหแสดงว่าดูจริง
เอางี้ดีกว่าเรามาดูในคลังสมบัติดีกว่าว่าอยากได้อะไรพร้อมแล้วแม่มดเปิดคลังสมบัติเลย
โอ้ช้าช้า ช้านะลุงพักหลังช้านะ
ช้าช้าเดี๋ยวแม่ยูจะเตะมึงช้าจัง
นี่อย่างที่บอกเมื่อกี้มะนาวบอกอยากได้ทองถ้าเป็นทองเส้นใหญ่ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้องไข
กุญแจเยอะหน่อยอาจจะมี
เลขตรงนี้นะครับ
เลขอะไรคะเลขอะไร
ให้ตรงกับเส้น
ยังไม่รู้ค่ะยังไม่รู้ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่ามะนาวยังกับเกสยังเด็กๆไงสายตาอาจจะยังโอเคอยู่แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยไม่มีใครหวังทองนี้เลยนะ สุดตาเลยอะสุดมือเลย
หรือว่าหนึ่งสลึงก็มี
ถ้าสมมติอยากได้ง่ายๆก็หนึ่งสลึงไปก่อน
หรือว่าเฮ้ยไปต่างประเทศไม่มีกระเป๋าเดินทางนี่
ก็ยกอันนี้ไป
อันนี้บอกเลยนะว่า
ตายแล้ว
ทนทาน
ยังไม่เป็นอะไรยังไม่เป็นอะไรเลย
ต่อให้แบบว่าไอ้ที่สนามบินมันจะลากมาจากกระแทก
โยนยังไง
โอ้โห
ทนทานมาก
แล้วถามจริง อันนี้ไม่ได้โมโหใครอะไร
ไม่ได้โมโหเลย
โอเคเอาไว้ดีกว่า
ไว้ห่างๆไว้ห่าง
คือทนทาน
ทนทาน นอกจากนี้ก็ยังมีของใช้ในบ้านอีกเยอะแยะมากมายเกสเลงอะไรไว้
อันนี้ก็ทนทานเหมือนกันนะครับผม
อย่า
ใจหายวับ
จริง
อยากได้อะไร
เกสเลงอะไรไว้ไหมเกสออกกำลังกายนี่มีไหมนี่เครื่องออกกำลังกายมีนะ
มีที่บ้านแต่ว่านี่ก็น่าสนใจ
นี่ไปขี่หน้าหมู่บ้านพี่ไง
ใช่เป็นสกูตเตอร์แต่ว่านั่นน่ะมอเตอร์ไซค์ก็น่าสนใจ
มอเตอร์ไซค์ต้องเอาไป
ใช้กุญแจใช่ไหมคะ
ใช่ต้องเอากุญแจมาขายกุญแจอยู่ข้างบน
ต้องใช้เวลาอีก
แต่ก็มี
ง่ายๆก็โทรศัพท์นะ
แท็บเล็ตก็ยังมี
โทรศัพท์
และนี่นะตู้นี้ก็มากดปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าได้รหัส
4ตัว4กดเลขอะไรก็แล้วแต่แล้วกด enter ตรงนี้ตัว A นี่
เปิดตู้เอา
ถ้ามันสีเขียวขึ้นตรงนี้แสดงว่าข้างในมีเงินรางวัล
อุ้ยตายแล้ว
มีหลายอย่างโอ้โหนี่
หรือจะเรียกว่าเขาเรียกมีแบบว่าคือวินาทีสุดท้าย
ใช่
หรือ3วินาทีมีกล่องสิ้นคิด
ยังไง
ไหนคะ
มาถึงเราจะออกจากนี้ปุ๊บ
ไม่ทันแล้ว2 วิ
นี่เลย
ไปเลยไปได้เลยแต่ในกล่องเราต้องลุ้นกันอีกทีนะว่ามันมีอะไรข้างในบ้างโอเคไหมมะนาว
โอเคค่ะโอเคตื่นตาตื่นใจมากเลย
พร้อมไหม
โอเคพร้อม
โอเค
เชิญเลย
โอ้ยสั่งเขาสั่ง
เป็นระบบ touch screen touch screen touch screen
ก่
อนที่จะ
เจ็บขาเจ็บเลย
ก่อนที่จะไปเล่นเกมเราต้องเลือกลูกทีมก่อน
ค่ะ
ไม่ได้มาเล่นกันไม่ได้มาแข่งกันแค่2คนนะคุณจะต้องมีเขาเรียกว่าอีกคนนึงไปประดับทีม
เป็น tag team
ประดับทีมเป็น tag team ใช่
ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวช่วยหรือจะเป็นตัวภาระนะ
ช่วงหน้ามาดูกันว่าสาวๆจะเลือกอยู่ทีมใครห้ามพลาดนะครับ
ใครเลือกก่อนคะ
นาวไหม
เอามะนาวเลือกก่อนมะนาวเลือกอะไรดี
พี่เฟิร์นดีกว่า
จริงเหรอ
ดูแบบเมื่อกี้ดูขาดิโอ้โห
ใหญ่มาก
มะนาวไม่รู้ชะตากรรมตัวเองซะแล้ว
พี่เดี๋ยวถามทีมงานก่อนเป็นไงบ้างอะ
ไม่ต้องถามทีมงานถามป้าดีกว่าป้าสถิติเฟิร์นนี่เป็นไงบ้าง
ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครตอบ
ดีไหมดีไหมเก่งไหมเก่งไหม
ดีอย่างเดียวไม่มีเก่งนะ
ป้าก็พูดไปเรื่อย
ไม่อยากให้พี่อยากให้มะนาวเปลี่ยนใจอ่ะ
มะนาวเปลี่ยนใจ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็เป็นนักบอลนะเลือกพี่ได้พี่ก็เป็นนักบอลถึงแม้ว่าพี่จะบินไม่ได้แต่พี่ก็เป็นศูนย์หน้าได้
อันนี้คือเตรียมตั้งแต่บ้านปะ
อะไรนะ
เมื่อกี้เตรียมตั้งแต่บ้าน
ไม่ได้เตรียมแต่บ้านเลยแหมข่าวโซเชียลเขาก็ลงกันหนาหูไปเชียร์อะไรกันที่สนามพี่ก็ดูอยู่พี่เป็นแฟน
จับจอยักษ์แล้วก็นี่ด้วยคือเวลาจอยักษ์จับหน้าตอนแรกตบมือหน้าเหลอ
<laughs>
จริงเหรอ
คือพอจับได้เราเห็นเราตัวเองตกใจหน้าตัวเองทำไมต้องตกใจหน้าตัวเองด้วยตอนเจอ
ไม่เวลาเฟรมภาพที่กว้างๆใช่ไหมแล้วมีคนจับเราเราก็เขินดิ
แต่ไปเชียร์ใช่ไหมแต่ไปเชียร์
ไปเชียร์
ทั้งทีม
เชียร์ทั้งทีมค่ะเชียร์ทั้งทีม
ไม่ก็มีเฉพาะเจาะจงแหละเวลาปัดออกปัดได้อะไรเงี้ย
ทั้งทีมทั้งทีม
มีลายชับปุยไหมชับปุย
ส่วนตัว
ส่วนตัวนี่ส่วนตัวนะ
อยากชับปุยสักที
โดนต่อยใช่ไหมคะ
อะไรนะ
โดนต่อยเนาะ
เอ้ยโดนแต่ก็ยอม
ได้หมด
เดี๋ยวชับปุยอาจจะไม่ว่าง
เอาเป็นใคร
เดี๋ยวพี่จะพาไปโดนสนอโลกสว่าง
ใครอ่ะ ไม่เอา
เกิดไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันอ้าวมาถึงตอนนี้มะนาวเลือกเฟิร์นแล้วนะไม่เปลี่ยนใจนะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เกสก็ต้องเลือกพี่โก้ไป อ่ะโมโอเคนะสูงสูง
โอเค
เฟิร์นทำไมเป็น อย่างนี้
ไม่คือพี่โก้อะไม่ผิดปกติแต่คนนี้มันผิดปกติ
เอง
สูงเกินไป อ่ะพร้อมนะ
ใครจะคนเล่นก่อน
เป่ายิงฉุบ
ไปฉุบอ่ะ
เป่ายิงฉุบ
เจอจองจ้ำเบบ
โอเค มะนาวเล่นก่อน
มะนาวเป็นผู้ชนะเลือกได้ว่าจะเป็นคนเล่นก่อน
ไม่ต้องเลือกแล้ว ให้เขาเล่นก่อนเลยโอเค
มะนาวเล่นก่อนเพราะฉะนั้นไปกันที่ The Random
คืออะไรอ่ะ
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาดูกันว่าเกมที่ทั้งคู่นะครับจะได้เลือกเล่นเนี่ยมีเกมอะไรกันบ้าง The Random มา
คืออะไร
จะได้เกมอะไร
เกม เปิดขวดและเกมโยกสูบลม
คืออะไรอ่ะ คือเล่นสองอย่าง
ไม่มันมีสองเกมมะนาวจะต้องเป็นคนเลือกเอาเลือก
จะเล่นเกมอะไร
ถ้ามะนาว
เลือกแล้วอีกเกมหนึ่งจะเป็นฝ่ายของเกสทันที
ถูกต้อง
โอ้ยสงสารเจ้เนาะ
สงสารเจ้ให้เจ้สูบลม
เอาเหรอ
เราต้องเปิดขวด
นี่สงสารใช่โอเคหนูเปิดขวดค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องมะนาวนะครับเกมเปิดขวดมา
เกมเปิดขวดเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team เปิดขวดน้ำให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
เปิดขวดนะครับผม มะนาวจะต้องเป็นคนเล่นก่อนนะครับผมกติกาทราบดีนะครับ
เปิดให้หมด
เปิดให้หมด
ช่วยกันสองคน
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญที่จุดสตาร์ทครับ
ไปค่ะ
ไปค่ะคุณอะไรค่ะไปค่ะ
เอาเหรอคนเดียวเหรอ
คุณคนเดียว
คิดว่าพี่เฟิร์นด้วยไง
เหงาอีก
อะไรอ่ะ
ได้ยินคำว่า go ถึงจะมานะครับผม
ได้ยินคำว่าอะไรนะ
go G O go
โอเคพร้อมไหมมะนาว
ไม่แซวอะไรมากมายใครเขาก็รู้ทั้งประเทศว่าแฟนตอง
เพื่อนกัน
อะไรนะ
เพื่อนกัน
เพื่อนทั้งปีเบื่อมาก ดาราเพื่อนกันเป็นพี่น้องที่สนิทที่สุดตอนนี้
เพื่อนกันเพื่อนกันคุยกันเยอะ พร้อมนะมะนาว
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1 go!
มา
คือช้ามาก
หาจังหวะให้เจอหาจังหวะตัวเองให้เจอ นั่นแหละหักมือให้เยอะหน่อย
โอ้มันหมดเวลาอะไรตอนนี้แหละครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาลุ้นกันว่าน้องมะนาวจะเปิดขวดทันเวลาหรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพรีโก้พาสต้าซอสค่ะ
ซัมซุงคลับ USD TV
โอ้ความสนุกหมดลงแล้ว
ไม่เป็นไรครับน้องเฟิร์นครั้งหน้าพบกันใหม่
พบกันใหม่เลยกับรายการ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็กที่
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มะนาวไปกดปุ่มก่อนไหนมะนาวจะเอาอะไรมะนาวจะเอาอะไร
เฮ้ยมีเวลามีเวลา
อะไรก็ได้อ่ะ
เร็วกว่านี้เกตเร็วกว่านี้เกตเร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อยเกต
เจ๊
ถือไว้ก่อน
ตู้เย็นตู้เย็นเหรอแบกมา
มาตู้เย็นมา
ระวังขาระวังขามาเลยมาเลย
เก่งมากโอเค